ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน นำพี่น้ำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสิหยิบยกเรื่องราวความเป็นมาของล้านนากับลาว เอามาบอกมาเล่าบอกต่อสู่พี่สู่น้องอีกจากเรื่องหนึ่งที่ถือเป็นประเด็นสำคัญ ที่ได้กำเนิดเกิดขึ้นในข้อถกเถียงสังคมปัจจุบันที่ว่า ล้านนาเป็นลาวหรือบ่ เรื่องเล่ามีความเป็นมาจากไหนนั้นมาครับเฮามาไปนำฮอย ย้อนรอยประวัติบ้านตำนานเมืองเกี่ยวกับเรื่องนี้นำกันครับ ในยุคจารีตชาวสยามเอิ้นตนเองเป็นคนกลุ่มที่เว้าภาษาตระกูลไทยกินข้าวเจ้า อาศัยในบริเวณที่ราบต่ำตอนใต้ตั้งแต่สุโขทัยลงมานั้นโดยคำว่าไทย ซึ่งหมายถึงเสรีชนพลเมืองหรือไพร่ในความหมายที่ว่าบ่แม่นทาส ในขณะที่อื่นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เว้าภาษาตระกูลไทยกินข้าวเหนียว อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบสูงหรือที่ราบหุบเขาทางตอนเหนือ ว่าลาว ซึ่งเดิมหมายถึงผู้เป็นใหญ่ แต่ต่อมาแฝงด้วยความหมายเชิงลบ ว่าล้าหลังหรือว่าบ่เจริญ โดยลาวในที่นี้บ่ได้หมายถึงเพียงแต่ชาวลาวซึ่งอาศัยอยู่ในล้านช้าง หรือว่าสปป.ลาว และก็ภาค อีสานในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังเหมารวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่มีคุณสมบัติตามที่บอกมาข้างต้น บ่ว่าสิเป็นไทยใหญ่ไทยลื้อไทยดำไทยพวนและก็อีกหลายๆกลุ่ม แม้ว่าคนเหล่านั้นสิบ่ได้เอิ้นตัวเองว่าลาวก็ตาม ในกรณีของชาวล้านนากะถูกเหมาว่าเป็นลาวคือกัน โดยชาวสยามเอิ้นคนล้านนาว่าลาวมาโดดนานแล้ว ดังปรากฏในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่สองหรือจารึกวัดศรีชุ่มว่าดินแดนแคว้นสุโขทัยในยุคของพ่อขุนศรีนาวน้ำถมนั้น มีอาณาเขตทางตะวันตกเฉียงเหนือติดต่อกับเขตเชียงแสนพะเยาซึ่งเป็นดินแดนลาว ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ปรากฏการใส่คำว่าลาวหมายถึงล้านนาหลายหม่อง จังเช่นย่นผายโค้งดันเอิ้นกษัตริย์และก็อาณาจักรล้านนาว่าปิ่นลาว หรือกรุงลาวเอิ้นโค้งนิราศหริภุญชัยซึ่งถูกแปลงจากฉบับภาษาล้านนามาเป็นภาษาสยามว่าโค้งลาว หรือกฎหมายตาสามดวงที่ได้ระบุว่าเมืองทุ่งยางหรือว่าทุ่งยางเป็นเมืองลาวปลายแดนต่อแดน ธรรมเนียมการเอิ้นล้านนาว่าลาวดังกล่าวยังสืบทอดมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ดังในศัพพจนะภาษาไทย ของพระสังฆราชปาเลกัว ซึ่งถือเป็นประธานานุกรมศัพท์ฉบับแรกของสยาม ยังได้ให้ความหมายของคำว่าลาวว่าหมายถึงประเทศทางเหนือของสยาม รวมถึงอักขราภิธานศัพท์ของหมอบัตเล่ก็ได้ให้ความหมายคำดังกล่าวไว้แบบเดียวกัน นอกจากนี้ชาวสยามยังสร้างความต่างๆใส่อื่นชาวล้านนาโดยเฉพาะ แยกออกมาจากลาวกลุ่มอื่นๆ จังเช่นคำว่าลาวย้วนผสมตามสื่ออื่นชาวล้านนาในภาษาบาลีว่าย้วนโยนหรือโยนก ซึ่งแปลความหมายอีกทอดหนึ่งได้ว่าชาวเหนือ คำว่าเล่าเฉียงเพี้ยนมาจากคำว่าเล่าเชียงซึ่งหมายถึงเมืองเชียงใหม่ เชียงรายเชียงแสน และใส่เป็นสื่อหัวเมืองมณฑลเทศาภิบาลในช่วงผนวกยึดล้านนาสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ระยะหนึ่ง หรือคำว่าเล่าพุ่งดำ ที่มาจากการสักลายจากขาขึ้นมาจนถึงหน้าท้องช่วงเอวจนคือกันกับกางเกงของชาวล้านนา แตกต่างจากลาวพุ่งขาวหรือชาวลาวล้านช้างซึ่งสิสักถึงเพียงต้นขาเท่านั้น ในเอกสารฝ่ายล้านนาบ่ได้เอิ่นตัวเองว่าลาวเหมือนอย่างที่ชาวสยามเอิ่น แต่เอิ่นตัวเองว่าไทยมาโดยตลอด ดังในจารึกล้านนาหลักต่างๆ เช่นจารึกวัดพะยืนจังหวัดลำพูน ซึ่งถือเป็นจารึกภาษาล้านนาเก่าแก่ที่สุดเอิ่นการนับมือแบบล้านนาหรือรอบหนึ่งมีหกสิบมือ ว่าวันไทย ตรงกันข้ามกับการนับแบบม่อนหรือหนึ่งรอบมีเจ็ดมือซึ่งเอิ่นว่าวันเม่ง ในโค้งนิราศหริภุญชัยเองกะเอิ่นการนับปีแบบไทยหนึ่งรอบมีหกสิบปีว่าเป็นปีแบบไทย และเอิ่นการนับปีนักษัตริย์ว่าเป็นปีแบบขอมดังในโค้งบทแรกของวรรณกรรมเรื่องดังกล่าวว่า กัดช่างกรแต่งตั้ง ศิรสานพธรรมสังฆาผ่านเผ่า สนำสลูเบิกน้ำมาขอมเรียกรักเอ ไทยตำบลเมืองเป่าปะล้านไว้ปีว่อนอัด ยังมีโค้งอีกบทหนึ่งในวรรณกรรมเรื่องเดียวกันกล่าวถึงรูปวาดของคนชาติพันธุ์ต่างๆไว้จังสี่ครับ สัญญาล่ำหนึ่งหันปุ่นเล่ง มีรูปไทยทั้งเม่งมานเงี่ยว ถือดาบกับเกงสกันแกนคนเอ๋ย สร้างผาดกัดเก่าเกี่ยว แกวนสู่สงคราม โค้งบทข้างต้นกล่าวถึงชาติพันธุ์ถึงสี่กลุ่มน้ำกันได้แก่เม่งซึ่งหมายถึงม่อน ม่านหมายถึงพม่า เงี่ยวหมายถึงไทยใหญ่และไทยซึ่งก็คือหมายถึงคนล้านนานั่นเอง เอกสารที่แสดงความเป็นไทยของล้านนาได้แจ่มแจ้งที่สุดได้แก่จามเทวีวงศ์ซึ่งรจนาขึ้นเป็นภาษาบาลีโดยพระโพธิรังสีพระภิกษุชาวล้านนาผู้มีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์มังลาย เอิ่นภาษาล้านนาว่าไทยภาษา แปลได้ตรงโตว่าภาษาไทย แสดงให้เห็นว่าคนล้านนาในยุคของพระโพธิรังสีมองตัวเองเป็นคนไทยอย่างแน่นอน เอกสารล้านนาฉบับอื่นๆก็ใส่คำว่าไทยเอิ่นคน ภาษาและกบ้านเมืองล้านนา เช่นคนไทยคำไทยเมืองไทยควบคู่ไปกับคำว่าย้วน หรือโยนซึ่งเป็นภาษาบาลีดังที่บอกมา นอกจากนี้ในหลักฐานล้านนาที่เขียนขึ้นระหว่างที่ตกเป็นประเทศราชของทั้งพม่าและกสยามก็ยังปรากฏว่ามีการผูกคำว่าล้านนาเข้ากับคำว่าไทย กลายเป็นไทยล้านนาหรือล้านนาไทย โดยใส่คำทั้งหมดนี้สลับกับคำว่าล้านนาใส่อื่นทั้งคนและกับภาษาและบ้านเมืองเช่นเดียวกัน การผสมคำในทำนองนี้น่าสิเป็นการเน้นย้ำในยุคที่ มีผู้ปกครองเป็นคนต่างชาติต่างภาษาว่าประชากรส่วนมากของล้านนาเป็นคนไทย อันหนึ่งกะเป็นที่น่าสนใจว่า บ่เพียงแต่ชาวล้านนาสิเอิ้นตนเองว่าไทยเท่านั้น ชาวล้านนายังเอิ้นชาวสยามด้วยคำคำเดียวเพียงแต่เติมคำว่าไต้ให้กลายเป็นไทยไต้ ไทยหนไต้ไทยเทศไต้หรือเอิ้นสั้นๆว่าชาวไต้ เช่นในโค้งมั่งท่าหลบเชียงใหม่ ทอกับว่าชาวล้านนามองชาวสยามเป็นไทยคือกัน ต่างกันเพียงเป็นไทยเหนือและก็ไทยใต้เท่านั้นในขณะที่กับชาติพันธุ์ต่างๆที่มีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสังคมชาวล้านนามากกว่า จังเช่นไทยใหญ่ไทยเขินไทยลือและก็อีกหลายๆกลุ่ม ชาวล้านนากับบ่เอิ้นด้วยคำว่าไทย ทอกับว่าชาวล้านนามองว่าตนเองกับคนชาติพันธุ์เหล่านี้เป็นกลุ่มชนคนละกลุ่มกัน จังใดก็ตามยังคงต้องเน้นย้ำว่าไทยของชาวล้านนาออกเสียงว่าไตในขณะที่ไทยของชาวสยามออกเสียงว่าไทย โดยในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นเอกสารที่เรียบเรียงขึ้นในช่วงที่ล้านนาตกเป็นประเทศสลาดของสยาม ได้พบพ้อการเอิ้นชาวสยามว่าไทยที่ใส่ทอทงซึ่งออกเสียงว่าไทย โดยคำที่ใส่เอิ้นชาวล้านนานั้นยังคงสะกดคำว่าไทยและก็ออกเสียงว่าไตอยู่ดังเดิม ส่วนคำว่าลาวที่ชาวสยามใส่เอิ้นชาวล้านนานั้นเท่าที่หูที่ทราบบ่เคยปรากฏในเอกสารล้านนาฉบับใด รวมถึงบ่เคยได้ยินคนล้านนาคนใดเอิ้นตัวเองว่าลาวคือกัน โดยคำว่าลาวสิถูกใส่ถูกกล่าวถึงตั้งแต่ลาวล้านช้างเท่านั้น คนล้านนาน่าสิบ่พอใจที่ถูกเอิ้นว่าลาวจักเท่าใดดังข้อคิดเห็นของจิตภูมิศักดิ์ที่ว่า ชาวไทยล้านนาถือโตว่าเป็นไตบ่ได้เอิ้นตนเองว่าลาวเลยเขาเอิ้นตนเองว่าคนเมือง บ่ชอบให้ผู้ใดเอิ้นว่าลาวและถือเป็นการดูถูกเหยียบย่ำทางเชื้อชาติ แต่ไทยภาคกลางสมัยโบราณเหมาเอาชาวล้านนาเป็นลาวตามล้านช้างไปหมด ความบ่พอใจต่อการถือเอิ้นว่าลาวนั้นมีเหตุว่า ชนชั้นนำสยามมักมองชาวล้านนาซึ่งถือเป็นลาวด้วยสายตาที่ดูหมิ่นดูแคลน โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุนนางข้าราชการที่รัฐบาลสยามส่งขึ้นมาปกครองนครรัฐต่างๆในล้านนา โดยเฉพาะเมืองเชียงใหม่มักมองลาวเหล่านี้เป็นพวกป่าเถื่อน ด้อยความสามารถและไร้อารยธรรม บ่อาจทัดเทียมพวกตนซึ่งเป็นไทย ทัศนคติดังกล่าวมีตัวอย่างปรากฏในรายงานของพระศรีสหเทพถึงรัฐบาลกลางที่กรุงเทพว่า ทั้งที่จัดโดยถือว่าเป็นพวกไทยพวกลาวต้องทำการที่ต่างกัน เพราะถือว่าลาวเป็นคนชาติต่ำและบ่ควร เพราะฉะนั้นพวกข้าหลวงและพวกเจ้านาย จึงทำการแยกกันคนละที่ บรรดาคนพื้นเมืองที่มาทำการร่วมกับข้าหลวงก็ดี ได้รับเงินเดือนอย่างมากที่สุดเดือนละห้าสิบรูเปีย ถึงสิเป็นคนดีมีวุฒิทำการได้ หรือตั้งใจที่สิรับราชการกับบ่มีโอกาสที่สิให้ดียิ่งไปกว่านั้น โดยเหตุนี้พาให้เบื่อหน่ายในการทำราชการ ในที่สุดจนถึงยุยงเจ้านายแตกกับข้าหลวงสิได้มีทางหากินต่างๆ การดูหมิ่นเหยียดหยามการกดขี่และการเลือกปฏิบัติอันเนื่องจากทัศนคติที่มองคนบ่ทอกันจังสี่นี่เองที่ส่งผลให้ยุคอาณานิคม เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างชาวล้านนา หรือว่าไทยเหนือกับชาวสยามหรือว่าไทยใต้เป็นอย่างมาก จนเป็นผลให้คนล้านนาเลิกนับตัวเองเป็นไทยรวมกับชาวสยาม และก็หันมาเอิ้นตัวเองว่าคนเมือง แล้วถิ่มคำว่าไทยซึ่งหมายถึงสยาม มาจนถึงปัจจุบัน ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์อีกส่วนหนึ่งในยุคอดีตที่ผ่านมา ได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ